วันนี้พี่จะมามีคอนเทนต์มานำเสมอน้องๆเว้ยเราจะมาแข่งตกปลากันเอาง่ายๆนะไม่ต้องได้เยอะได้น้อยหรอก
เออ
เอาแค่ได้พอใครที่ได้ก่อนคือผู้ชนะ
เออ
ถ้าคนแพ้เวลามีใครพูดด้วยหรือมีการพูดคุยกันมึงจะพูดได้แค่คำเดียวแต่อะ
เฮ้ย
คำเดียวเลย ไปไกลๆหน่อยไอ้สัตว์สมัยหนึ่งเนี่ยเขาเรียกว่าสจฟิชชิ่งแล้วนะพี่จะบอกให้กูได้ก่อนไอ้สัตว์ไม่รู้ได้ที่อะไรแต่กูได้แน่
ผมว่าไม่ใช่นะ
โอเคครับก็ขอกราบสวัสดีพี่น้องชาวไทยเชื้อสายยุโรป ทุกท่านนะครับโอ้โหนะสจวันและอินฟินิตี้แบงค์คือวันนี้คนดูครับนี่ครับ อันนี้คือเรือตำรวจที่เราจ้างมา
อะไร
อารักขาพวกเรา
ใช่โอ้ทีดีเลย
กำลังเดินทางมาด้วยความเร็วเจ็ดสิบร้อยล้านจิกพิกเซล ก็วันนี้พี่มาอยู่กับคณะแม่บ้านแล้วก็อันนี้เป็นคุณยายพี่ครับ
อ่า
คุณยาย แล้วก็อันนี้คุณแม่ยาย
อ่า
อันนี้ก็คุณแม่
เออ
แล้วก็คุณแม่
เออ
อันนั้นก็คุณพี่จัน แล้วก็มีเด็กข้างไข่อีกสองคนอยู่ข้างบนครับน้องสาวพี่เองก็วันนี้พี่จะมามีคอนเทนต์มานำเสมอน้องๆเว้ยเราจะมาแข่งตกปลากันเอาง่ายๆนะไม่ต้องได้เยอะได้น้อยหรอกเอาแค่ได้พอใครที่ได้ก่อนคือผู้ชนะใครที่ได้ทีหลังหรือไม่ได้เลยคือกระโปกหมา
อ่า เออ มีใครบ้างอ่ะ
หรือใครที่ไม่ได้เลยต้องมาเป่ายิงฉุบกัน
อ่า
ว่าใครเป็นคนแพ้
เออ
ถ้าคนแพ้เวลามีใครพูดด้วยหรือมีการพูดคุยกันมึงจะพูดได้แค่คำเดียวแต่อะ
เฮ้ย
คำเดียวเลย
ไอ้เหี้ยเขาตายเขาต่อยเอานะ
แต่อะคำเดียวเลยมึงรับเปล่าไอ้เฟรมกูกูเนี่ยกูท้ามึงเนี่ย
เอาผมรับอยู่แล้ว
ให้เกมอยู่ด้วยกูท้ามันด้วยไอ้เกมอ่ะจริงๆแต่ไม่มีใครไหวกับไอ้เกมหรอก
เออ
กล้ามใหญ่
กำใหญ่
กล้ามใหญ่ก็นี่พอที่สุดแล้วคือมันเป็นภาษาแบบว่าเขาเรียกภาษาพ่อขุนรามคำแหงเนาะ
เออ
เออคือไม่ได้แอคเขาใช้มาตั้งแต่ญาติโกโหติกาตั้งแต่รุ่นพ่อรุ่นแม่ ไปนี่เดี๋ยวเราจะพามาดูเบ็ดกันอันนี้คือสอนเนี่ยพี่ปกติแล้วพี่ประจำอยู่ที่เกาะกูดเลยใช่ไหมครับ
ใช่
เฮ้ยถ้าใครที่อยากมาดำน้ำหรือว่ามาตกปลาก็ติดต่อพี่เขาได้นะ
อ่า
กูก็ไม่รู้ติดต่อทางไหนมึงก็หาพี่เขาให้เจอแล้วกัน เออ นี่อันนี้เป็นเบ็ดเหรอพี่ อันไหนดีที่สุด
เฮ้ย
อันนี้เขาเรียกเหยื่ออะไรเหยื่อหมึก หมึกปลอม
เป็นหมึกนี่แหละครับ
หมึกแท้เลย
ใช่ครับ
นี่คือเขาเตรียมเหยื่อหมึกแท้ให้ตอนแรกเขาจะพากูไปตกหมึก
เออ
แต่เอาหมึกมาตกปลาเอาหมึกที่จะไปตกให้กูแดกดีกว่าไหมเออหยอกครับอันนี้เป็นเบ็ดเราต้องไปตกข้างบนหรือข้างล่างพี่
ข้างล่างนี่
ข้างล่างนะครับก็คือเอาง่ายๆนะไอ้เฟรมมึงไหวกูเปล่า
ไหวอยู่แล้ว
เฮ้ยอ่ะกูขอความมั่นใจมึงหน่อย
ผมไหวอยู่แล้ว
ฟันมึงเนี่ยแปรงบ้างไหม
แปลงสิมันจะไม่แปลงล่ะ
แล้วที่มันสีทองคืออะไร
ผมเลื่อมมา
เลื่อมไปเท่าไหร่
เลื่อมไปสองล้าน
เท่ากูเลยได้ไอ้เหี้ย
เฮ้ยไม่ใช่
เออ
เฮ้ย ดูปลาหมึกดิพี่
เนี่ย เอออันนี้คือเป็นเหยื่อเป็นเหยื่อ
เขาบอกว่าถ้าเราวันนี้เราไปไปตกตอนเช้าเนี่ยมันจะเหลือแค่นี้แหละ
เออ ใช่เหรอ มัน มันจะไม่มีตกนี่โอ้
เฮ้ย
เฮ้ยอันนี้คือน้องสาวกูเองมึงอย่า
มีน้องสาวด้วยเหรอวะ
น้องกูแท้ๆเลย
เฮ้ยไม่เป็นไรพี่น้องได้หมด
อย่าเลอะเทอะไอ้สัตว์น้องกูเดี๋ยวกูกระทืบแม่ง
เฮ้ยมาแล้วน้องพี่น่ะ
นี่ครับอันนี้น้องสาวพี่แท้ๆเลยอันนี้ก็เพื่อนน้องสาวแล้วก็เล่นน้ำปะเนี่ย
ลงไม่ได้อะตอนเนี้ย
ยังไม่ถึงเวลาเขาตกปลาก่อนมันเนี่ย
ใช่มันไม่ได้ลงอ่ะ
เฮ้ย นี่เดี๋ยวกูจะโชว์อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกูโชว์
อะไร
sample กันเลยดีกว่าปล่อยปล่อยมันลงเลยเหรอพี่
ใช่ใช่
อ่ะแล้วพี่ไม่เหวี่ยงเหรอ
ไม่ต้องครับ
อันนี้เขาเรียกเขาไม่ได้เรียกว่าวิธีมาตกปลาครับเขาเรียกว่าวิธีมาหย่อนปลาเพราะถ้าตกต้องเฟี้ยงปุ๊บไปอย่างนั้น
หย่อนปลา อ่า
ที่ไอ้เหี้ยยักษ์มันพาเราทำ
ใช่
แล้วตอนเนี้ยเราก็มารอนั่งรอเลย
มันจะต
ไม่ตอดดึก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 มาเดี๋ยวดึกดึกดึกพี่ตวัดได้เลย
ดึกดึก
ถ้ามันตอดปั๊บเราต้องตวัดเพื่อให้อ่าเขี้ยวของมันอ่ะจึกกับปากปลา อันนี้คือเป็นการทดสอบเดี๋ยวกลัวขึ้นมาก่อนแล้วกันนะครับอันนี้คือทดสอบให้ดูคือเขาไม่ให้เฟี้ยงเขาให้หย่อน
อ่า
แต่ถ้าเป็นตามหลักบ้านเราแล้วเราจะเฟี้ยงแบบว่านู่นอ่ะมึงเห็นตรงนู้นไหม
เออ
เสานู่นอ่ะกูเฟี้ยงไปถึงนู่นอ่ะ
โอ้โห
เออคือแรงแรงกูนี่ระดับแบบเจ็ดสิบล้านพิกเซล
ไอ้แล้วของปลาหมึกยังอยู่ไอ้เหี้ย
พร้อมไหมยัง
พร้อมแล้ว
เอายังอ่ะ
เอาเลย
เฮ้ยมึงไหวครับเปล่า
ไหวละ
เวลาปล่อยมึงต้องกดตรงเนี้ยปัดตรงเนี้ยแบบลอกไป
เป็นผมเป็นผมเป็น
ได้เหรอ
อ่า
เอาดิเอากล้องให้เขาไปดิมึงอย่าพูดเยอะ
ผม อ่ะ สังฝันผมนี่มือตักมือมือตกเก่า
ตกอะไร
ตกปลา
คุยเลย
เฮ้ยพร้อมแพ้แล้วเหรอ
เฮ้ยกูพร้อมพร้อมนานแล้ว นี่กูไปไกลๆหน่อยไอ้สัตว์ เหี้ยอยู่ใกล้เกินไอ้สัตว์ คนดูครับคือพี่ไม่ได้แอคอาร์สมาร์ทด็อกเลยนะสมัยหนึ่งเนี่ยเขาเรียกว่าสจ fishing แล้วนะพี่จะบอกให้คือแบบว่าสุดจัดแบบประหลัดขิก มึงดูแค่เสื้อที่กูใส่ก็แบบว่าสุดแล้ว
แบบป่าเฟ่มันไม่ต้องทำอะไรหรอก
อ่ะแล้วกูก็วางไว้อย่างนี้แหละ อ่ะ
ยืนรออ่ะชิวๆ
รอต่อไป
เดี๋ยวมันก็มาแล้วจะได้พูดว่า
มึงไม่ต้องขิงกูเยอะหรอกไอสัตว์เดี๋ยวถ้าได้ทีหลังนะไอเหลืองไอเหลืองเตอะมองเหลืองเตอะ
มองคุยอะไร เชียแม่งน้ำลายกระเด็นเชียตากล้องเช็ดหน้าแทนเลย
พี่คือไม่ได้แอคนะครับคือแบบว่าฟันพวกพี่เนี่ยไม่แปรงมาสี่เดือนแล้วเพราะว่าแม่พี่สอนให้เป็นคนประหยัดกินข้าวต้องหมดทุกเม็ดกินช้อนกินจานเข้าไปด้วยแล้วก็ฟันไม่ต้องแปรงเยอะหัดประหยัดแปรงสีฟันหัดประหยัดยาสีฟันเพราะว่าเดือนหนึ่งแปรงกี่ครั้งได้เฟรม
สามครั้งพอ
สามครั้งครับเพราะฉะนั้นยาสีฟันหลอดหนึ่งเราจะใช้ทั้งหมดสี่ปีนะครับผมเพราะฉะนั้นฝากกันไปด้วยอย่าไปแปรงเยอะนะครับแล้วน้องก็จะได้ฟันเรียบทองแบบพี่นี่ สวยปะ เฮ้ยครบกูได้แล้วแหละ
เฮ้ย ยัง
เขาบอกให้ลองตรงนี้ครึ่งครึ่งชั่วโมงก่อนโอเคครับคนดูเดี๋ยวตัดไปตอนต่อไปเลยไป คนดูครับ เราผ่านมาประมาณเจ็ดชั่วโมงแล้วตอนนี้ก็ยังไม่ได้เลยนะครับกูว่าไม่น่าจะเกี่ยวกับเบ็ดนะน่าจะเกี่ยวกับคนไม่มีความสามารถหรือว่าไม่หมานั่นเองนะครับผมก็แต่ไอ้เหี้ยเฟรมอ่ะเมื่อกี้พี่เขาไปกระตุกเบ็ดไอ้เหี้ยเฟรมคือเขาได้ปลามาเลยตัวหนึ่งเขาเรียกว่าปลาเก๋าเดี๋ยวพี่จะพาไปดูคนดู
ก็ เป็นคนแพ้ก็ต้องยอมรับชะตากรรมนะ
เดี๋ยว
ฮะ
มึงไม่เป็นคนทำพี่เขาเป็นคนทำ
ไปถ่ายรูปอยู่
ก็เรื่องของมึงมึงไม่ได้เขาได้เดี๋ยวพี่พาไปดูครับ นี่ครับ ปลานักเลงอ่ะ
ปลาเก๋าไอ้สัส
แล้วมันกินได้ไหม
กินได้ไหมพี่ เอาเลยหั่นกินสดๆได้ไหมพี่ เฮ้ยเดี๋ยวพี่เขาซาซิมิให้กินเลยดีกว่าเพื่อเป็นการไม่เสียเวลา
เฮ้ยจริงเหรอ
โอเคไหมแต่ว่าตอนนี้กูกับมันต้องยังต้องเจอกันอีกเดี๋ยวตัดไปก่อน
มึงก็เจอกูอย่างพี่
เออ
อะไรเนี่ยเมื่อกี้มันเบ็ดผมเลย
พี่เขาเป็นคนทำอะไรโง่
เดี๋ยวจัดการเองรอบเนี้ย
เดี๋ยวกูโทรบอกแม่มึงด้วยมึงแม่งไม่แมน
อะไร อ่ะได้อ่ะนี่เราเลยเนี่ย
เออเอาดิเฮ้ยกูกินแล้วกูกูกิน เฮ้ย ไม่สั่นหรอกมันแค่ตอดเฉยๆยังยังไม่กิน ยังไม่กิน ถ้าถ้าถ้ากินมันจะถ้ากินมันจะดึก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 เลยไป กูได้ก่อนไอ้สัตว์ไม่รู้ได้ที่อะไรแต่กูได้แน่
ว่าไม่ใช่แล้ว
เฮ้ยมันมัน
ติดหินครับพี่ชายติดหินติดหิน
เห็นเหรอพี่
มันติดหิน
เขาเรียกว่าคน
เสียเสียโลโก้หมดเลยอะพ่อ
ดึงตั้งนานพี่เขาก็ไม่
เขาเรียกว่า จอบ
กูดึงตั้งนานมือแดง กูไม่โกรธมึงหรอกกูโกรธพี่เขาพี่เขายิ้ม
เออ ทำไม ติดหินครับติดหิน
ยิ้มปั๊บพอกูดึงจนกูหมดแรงแล้วพี่มาช่วยหน่อยอ๋อมันติดหินครับน้องแล้วปล่อยกูดึงตั้งนาน
ตอน ตอนแรกเขาบอกว่าติดเนี่ยน้องติดติดแน่ติดแน่นี่ตะโกนเลยตะกล้องตะกล้องติดติดแน่เลยโอ้พี่ผมไม่ไหวแล้ว
เฮ้ย รอกูแป๊บนึง สำหรับตอนนี้ก็ยังไม่มีใครชนะนะครับน้องๆเพราะว่าไอ้เหี้ยเฟรมก็ยังไม่ได้ส่วนของพี่ไปทำไอ้นั่นใหม่แต่ว่า ยังไงวันนี้เรามีแจ็คพอตแล้วเราจะได้กินปลาเก๋าสดๆฟรีเพราะพี่เขาตกให้แต่เราจะกินสดๆเราจะให้ ทุกคนได้กินคนละแผ่นบางๆแบบแล่แบบเชฟผู้ชำนาญการหรือผู้ทำงานนานนั่นเองก็ไอ้เฟรมมึงคิดว่าวันนี้มึงจะสู้กูไหวไหมน้ำกิน
ไหวอยู่แล้วระดับผมแล้ว
ได้เหรอ
เฮ้ย
กินเลยครับเลยปาก
ใครจะไปทำดีมุกเลย
ลงมือเจอ
นะโม ตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ ได้แน่รอบนี้กูบอกเลย
เฮ้ยเฮ้ยเป็นผมแม่เฮ้ย
ยัง ไม่ไม่ทำคลิปทำคลิป
เฟรมเป็ดเฟรม
เฮ้ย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  เฮ้ยนี่ก็เกิดการแก้กันครับ เมื่อกี้มันได้
กระดิกกระดิกแล้วอะเมื่อกี้
ตอดอยู่เมื่อกี้
มันไม่กินเลย
มันกินไปแล้ว
หัวไปแล้วน่ะ
อุ้ยแหว่งไปจ้ะ
มันไม่เกี่ยวมากคือเวลาเราตกปลาเนี่ยเราต้องเล็งปลายมันอย่างเดียวเลยนะ
ไม่จับไปนิดเดียวเอง
นี่กูยืนเล็งจนกูแบบว่าแอคแบบนานจนแบบเส้นเลือดขอดแล้ว จะได้แดกสักทีไม่ได้ปลา
อันนี้ก็คือต้องบอกก่อนว่าเป็นการกินครั้งแรกนะไอ้ไอ้ปลาเก๋าเนี่ยไม่เคยกินเลย
กูก็ไม่เคยกินเหมือนกันกินเมื่อคืนอ่ะเมื่อคืนพี่กินอาหารแล้วพี่แพ้คันทั้งตัวเลยได้ทายาทั้งตัว ให้เขาวิ่งไปเอายาหม่องฮะเออเชี่ยคันเนี่ย
เออทักมาหากูตอนกลางคืนผมหลับแล้วไอ้เหี้ยเลย
โอ้ยกินแล้วกินแล้ว โอ้
พี่เขาตกจริงจังมากเลยนะ ภาพตัดมาที่ตรงนี้ดิ
ถ้าให้เยี่ยยักษ์มาด้วยนะ
เอาอะไรมาติด
แม่งไม่กลับเกาะกูบอกเลย โอเคครับคุณดูก็สำหรับตอนนี้ยังไม่มีใครได้นะครับเดี๋ยวพี่เขาจะไปจัดนัดล้างตาอีกทีนึงก็ขอบคุณพี่มากๆที่ได้ทำการจัดปลาเก๋าเขาเรียกว่าปลาเก๋าซาซิมิแบบดั้งเดิมญี่ปุ่นเอางี้มึงกับกูเนี่ย
ซีมิด้วยซาซิมิ
อะไร
สองในสามจุบจุบเช้ง
อ่ะ เออมาหนึ่งสองสามชุบชุบ
จุบจุบเช้งจุบจุบเช้ง
ชุบชุบ ชุบชุบ
เช้งว้า อีกตาหนึ่งถ้ากูแพ้มา
หนึ่งสองสามชุบชุบแจ๊กชุบชุบแจ๊ก
จุบจุบเช้ง เช้งอ่า ไอ้เหี้ยสองดอกนะ
หนึ่งสองสามเฮ้ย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 ทำอยู่
มา เฮ้ยเชี่ย หนึ่งสองสามเฮ้ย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 มาแล้ว
ชุบชุบเฮ้ยเฮีย ชุบชุบแจ๊กชุบชุบแจ๊กชุบชุบแจ๊กอ่า เอาเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยแม่เรียกเขาหน่อยแม่
อะไรอะ เฮ้ย อะไรอะ
แล้วพี่เขาเรียก
อะไรอะ
ลอกแล้ว
เฮ้ย
เฮ้ย
อะไรอะ
เขาจะลากลอกแล้ว
อะไรอะ
เฮ้ย
เฮ้ยเอออะไรอะ
เฮ้ยพูดอะไรไม่เข้าหูเลยวะ
อะไรอะเหี้ย
พี่นะพี่เขาเรียกนะ
โอเคมาดูก็สั้นๆแค่นี้อันนี้ simple เดี๋ยวพี่จะพามาดูนี่ครับ นี่คือ เป็น พี่เขากินกันยังไงเหรอ นี่คือปลาเก๋า
ระวังระวัง
ที่เราได้มาเป็นซาซิมิเมื่อสักครู่นี่นะครับผมพี่บอกเลยว่าหน้าหน้ามันโง่
ฮะ
หน้าเหมือนมึงเลย
เฮ้ย
โง่นะเอาอย่างงี้
อันนี้ลืมตาม
เดี๋ยวเราจะลองมาชิมซาซิมิดูพี่จะให้เฟรมเปิดก่อนเป็นคนแรก
ไม่ไม่ไม่พี่กับคนแพ้มานี่
เชื่อใจกันดิเว้ยเนี่ย อันนี้คือวาซาบิส่งตรงจากประเทศญี่ปุ่น นี่ใส่อะไร
เอ๊ะ
กูกูใส่นิดเดียวนะมึงดูไว้นะ
แต้มหน่อยแต้มหน่อยอ๋อ
อ้า รสชาติเป็นไงครับ
เฮ้ยอร่อยอร่อยจริงจะบ้าง
เฮ้ยมึงเป็นอะไร จมูกแดงก็เป็นอะไร
เฮ้ยอร่อย
เอาอย่างงี้ เดี๋ยวพี่
กินได้แต่อย่าอย่าพี่อะไรเยอะ
เดี๋ยวพี่จะให้ คุณยายเขาเรียกว่าเป็นถ้าน้องน้องน้องเปิร์เรียกก็เรียกเป็นย่าทวดนะครับ
อืมอร่อยอร่อยอร่อย
ย่าทวดเอาหน่อย
โอ้ยมันเหล่าขาวจะกงมันสิกินได้บ่
อร่อย
เฮ้ย น้องๆดูขนาดย่าทวดพี่ยังจะกินวิสกี้ดองอ่ะเอ้ยก็ดูเป็นรสชาติเป็นไงครับ
อร่อย
อร่อยนะเยี่ยมแกบอกว่า เดี๋ยววันนี้พี่จะ
ตัวเองอะกินบ้างเหอะตัวเองอะ
ไอ้สัตว์
กิน
ได้
เออ
คนอย่างพี่ต้องมีวาซาบิ
ใส่เยอะหน่อยนะ
ได้นะ
ใส่อะไรแค่
เฮ้ยไอ้แฟมไอ้แฟมเฮ้ยไอ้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 เดี๋ยว
ไอ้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  แดกเฮียน้อยเองเนี่ย
มึงใจเย็นดินี่เราต้องใส่นี่อย่างงี้
เย็ด จะแดก
วางไว้ก่อนวางไว้ก่อน
เฮ้ยเอาแล้ววาง
มันเป็นสไตล์นี่ใส่อย่างเงี้ย มึงเคยกินไอ้นี่ป่ะพวกซูชิอ่ะเนี่ยแล้วก็จิ้มอย่างงี้
อืม อร่อยใช่ไหม ตาเลย
อุ้ยเฟรมเผ็ดจริงไอ้เหี้ยเนี่ย
เฮ้ยแต่มันอร่อยจริงอร่อยจริง มากินดิแม่มากินดิไม่ต้องกินน้ำไม่ต้อง
พ่อมึงให้กินน้ำ
เขาบอกว่าขอนแก่นน้ำไม่ต้อง เฮ้ยแต่มันอร่อยจริงมันอร่อยจริงอันเนี้ย
ไม่ไม่ไอ้เหี้ยเนี่ย
อะไร
ไอ้เหี้ยเนี่ยแรงจริง เฮ้ยมาดูใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดติดตามไม่ได้หนึ่งที่โดดติดตามเพจบุ๊กที่ช่องประจันแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าป๋าเฟลทำคลิปอะไรครับบอกคนดูไป
ก็เดี๋ยวดูก่อนแล้วครับว่าจะทำคลิปแกล้งไอ้สจเนี่ยนะครับ
อ๋อไอ้แก
เฮ้ย
เอาแล้วไปไป